ล่าสุดคุณผู้ชมครับมีพระสี่รูปนะครับที่ได้มีการ ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็บอกว่าปล่อยไว้แบบนี้นี่เห็นท่าจะไม่ดีแล้วนะครับเพราะอะไรครับมันมีผลพวงมาจากคำสอนของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะฮะที่ได้มีการออกมาพูดในสไตล์ของฆราวาสเนี่ยแหละครับแล้วก็อาจจะใช้คำพูดที่ เป็นตัวของตัวเองแต่แฝงไปด้วยธรรมะต่างๆนานาในการที่ถ่ายทอดออกไปนะครับก็เลยทำให้พระสี่รูปนี้นะครับจริงๆเนี่ยบอกเลยนะว่ายังมีบุคคลอื่นๆอีกแต่ผมอันนี้สี่รูปที่เป็นประเด็นตอนนี้ก่อนนะฮะสี่รูปนี้ก็ประกอบไปด้วยทางฝั่งของ พระเล็กนะครับมีทางพระอาจารย์สันตินะครับมีทางฝั่งของพระมหาวัฒนานะครับและอีกหนึ่งรูปก็คือพระอุเทนนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะสี่ท่านเนี่ยนี่ฮะ สี่รูปนี้นะครับเห็นไหมฮะขึ้นอยู่หน้าจอคุณนกหลบตั้งนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมครับนี่เปิดหน้าฟาดอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยนะครับ นี่คือสี่รูปนี้นะฮะแล้วบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือ สี่อเวนเจอร์ ที่จะมาจัดการอาจารย์เบียร์และแพรรี่นะครับ และแน่นอนครับวันนี้เราจะพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กันนะครับวันนี้ครับ อาจารย์เบียร์มานะฮะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมครับมาพร้อมกับแพรรี่ไพรวันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับ อีกมุมหนึ่งครับมาเลยนะฮะพระมหาวัฒนาปัญญาทีโปนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับแล้วก็จะมีพระอาจารย์สันติฐานิสโรท่านเป็นผู้ดูแลสำนักวิปัสสนาสันติสถิตธรรมนมัสการครับพระอาจารย์ครับนมัสการครับนมัสการครับ วันนี้ผมติดตามทั้งสองท่านอยู่ <laughs> เรียกทั้งสองรูปหรือทั้งสองท่านนะ
สองรูปก็ได้
สองรูปนะผมติดตามทั้งสองรูปอยู่นะครับจริงๆแล้วต้องถามทั้งสองรูปก่อนเดี๋ยวก่อนจะคุยกับทั้งสองท่านนะฮะขออนุญาตทางนี้นิดนึงก่อนนะ ไม่สบายใจมากเลยเหรอครับกับเรื่องราวที่คนตื่นธรรมหรืออาจารย์เบียร์หรือแพรรี่ได้มีการออกมาพูดเรื่องธรรมต่างๆนานา เชิญครับ
คิดว่าไม่สบายใจในส่วนที่เขามาพาดพิงคณะสงฆ์แล้วก็ใช้ถ้อยคำผรุสวาจาทำให้กระแสสังคมเนี่ยมาโจมตีคณะสงฆ์
ครับ
ด่าหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้น
อย่างเช่นอาทิเช่น
อย่างเช่นว่าอิจฉาฆราวาสนะแล้วก็อะไร
บอกพระอิจฉาฆราวาส
ใช่พระอิจฉาฆราวาสนะแล้วมีหลายคำนะเกี่ยวกับข้อความที่ มันดูแล้วมันไม่ใช่เพราะสิ่งที่เราสื่อไปนั้นน่ะคือเนื้อธรรมที่สอนผิดอยากจะบอกเขาว่ามันมีบางส่วนนะที่สอนผิดก็ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดนะ
ครับ
ในส่วนที่สอนผิดคืออะไรบ้างเพราะฉะนั้น
อะไรครับ อย่างเช่นอะไร นิมนต์ท่านเลยฮะพระอาจารย์เลย
อย่างเช่นเรื่องการปลุกเสกพระเครื่องที่เป็นประเด็นนี่แหละว่ามันเป็นเดรัจฉานวิชาเวลาเขาพูดเนี่ยเขาพูดรวมหมดเลยว่าพระสงฆ์ที่มาทำเรื่องของการปลุกเสกพระเครื่องเนี่ยมันเป็นเดรัจฉานวิชารวมไปทั้งการสวดมนต์ การทำน้ำพุทธมนต์มันก็เหมารวมอยู่ในนี้ด้วยเวลาเขาพูดรวมแบบนั้นอ่ะซึ่งมีหลายครั้งนะทำให้เรารู้สึกว่าเราสวดมนต์อยู่ดีๆเนี่ยกลายเป็นทำชั่วไปแล้วเหรอ
อุ้ยตาย
พอไปดูในคัมภีร์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะถ้าเราศึกษาดีๆในพระไตรปิฎกและในคัมภีร์อรรถกถา
ครับ
เราจะเห็นว่าการทำน้ำพุทธมนต์การสวดปริตเนี่ยมันไม่ได้ถึงกับเป็นเดรัจฉานวิชาพระพุทธเจ้าก็อนุญาตให้ทำได้ทีนี้การสอนทำซึ่งมันมาพาดพิงคณะสงฆ์ในส่วนแบบนี้มันก็เลยเป็นประเด็นใหญ่ที่อาตมาคิดว่าเนี่ยแหละประเด็นใหญ่ที่ทำให้เขาสอนแล้วมันมีปัญหากับคณะสงฆ์ ทำให้เราต้องลุกขึ้นมาพูดอะไรบางอย่างเพื่อที่จะจำแนกแยกแยะคณะสงฆ์ออกเป็นหลายส่วน
ครับแล้วพระอาจารย์สันติล่ะครับ
ไม่สบายใจเรื่องอะไรบ้างนะ
ไม่สบายใจเรื่องอะไรฮะ
แทบจะทั้งหมดเลย
อุ้ยตายแล้ว
แทบจะทั้งหมดเลย
อุ้ยตาย เหรอฮะ
แทบจะเกือบ 100%
คือ เอาไม่โอเคเขาเลยแหละ
ก็โอเคนิดหน่อยไง
โอเคนิดหน่อยแต่ไม่บอกทั้งหมดเลยนะฮะ
แทบจะทั้งหมดยังไม่หมดเกือบ
ยังไม่หมด
เกือบเกือบ
ไอ้ทั้งหมดเนี่ย
เกือบเกือบยังไม่หมดยังหมดยังเกือบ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 
พระอาจารย์ ยังไม่ เกือบไอ้ที่ว่าเกือบทั้งหมดเลยอะไรบ้างครับอาจารย์เชิญครับ
เกือบเกือบก็อย่างเช่นปลุกเสกพระเครื่องทำน้ำมนต์พระรับเงินเป็นบาปเป็นเดรัจฉานวิชาอย่างเงี้ยปลุกเสกเลขยันต์สร้างศาลาใหญ่โตไปให้หมาขี้หมาเกาขี้กาขี้เลื้อน
แกก
แกะให้นกขี้นะบวชถือว่าเป็นการตอบแทนคุณพ่อแม่พญานาคมาอยู่ภพภูมิของสุคติภูมิ
อืม
อันนี้ยกเป็นต้นก่อน
อืม อันนี้ที่เรารู้สึกไม่สบายใจ
มีหลายหลายเรื่องอย่างเช่นไปตำหนิครูบาอาจารย์พังพระสี่ศอกไปอะไรเนี่ยพูดแรงได้ไหมครับว่าส้นตีนเนี่ยพูดได้ไหม
ได้
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยมันมีคลิปนะเดี๋ยวหาว่าอาจารย์สันติพูดเอง
อะไรนะพระอาจารย์สันติอะไรนะ
เขาบอกว่าไปทำพระสี่ศอกเนี่ยของพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่บริบทในการพูดเนี่ยมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำอย่างเดียวที่อยู่ในโซเชียลทุกวันนี้
ท่านเดียวรูปเดียว อืม
ทำพระสี่ศอก
อืม
พูดไปพูดมา ไปถึงส้นตีนเลยเนี่ยมันหนักไป มันหนักไปแล้วเราไม่ได้แล้วมีคลิปมีเดี๋ยวให้เปิดให้ฟังดูอยากจะฟังก็เปิดได้
เดี๋ยวมีเดี๋ยวเปิดให้ฟังได้ครับ
มีในนี้มีในนี้ก็มี
อุ๊ยตายแล้วตัดภาพมาผมก็ดูนี่ผมอยู่ฝั่งท่านเลยนะ นี่นะแต่นี่หันมามองงั้นนะ
มีหลายเรื่องแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ชื่นชม
ครับ
เรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวได้ว่าเบียร์ไม่มีสิ่งดีเลยมีคนหนึ่งมีดีมีชั่วปนกันไปแล้วแต่มากน้อยเบียร์ทำให้คนตื่นไง
ครับ ครับ
คนที่หลับตื่นพระก็ตื่น
ตื่นกันหมด
ทั้งประเทศเบียร์พูดเองด้วยนะ
ครับ
เนี่ยพอเบียร์ออกมาแล้วเนี่ยตื่นทั้งประเทศสะเทือนหมดพระสงฆ์ สะเทือนถึงอาจารย์สันติเลยงานก็เยอะเนี่ยสะเทือน
อาจารย์สันติเป็นแฟนคลับอาจารย์เบียร์ขนาดนั้น
เป็นแฟนคลับ
ตามดูตลอด
ก่อนที่จะมาโกนผมอีก โอ้ยติดตามมากเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยถือขาดเบียร์ไม่ได้เลยเป็น KFC เบียร์
อย่างนั้นเลย
ไม่ใช่ FC
เป็น KFC เลย
เป็น KFC เบียร์
เหมือนไก่ทอด
ถูกต้อง แล้วเนี่ยทำไปทำไมไม่เป็นงี้จะไปบ้านอยู่แล้วไม่รู้จักบ้านงั้นเราจะเอาผ้าไปให้อยู่แล้วผมก็ใส่ถ้าไปบ้านใส่ก็เอาผ้าทิ้งอ่ะไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้ไงตอนนั้นก็จะไปหาเขาจะถือของซื้ออะไรไปให้เขาเอาพระ
ครับครับ
หลวงพ่ออะไรไปให้เขาตอนนั้นเนี่ยติดตามเขามากเลยนะเข้าน้ำยังต้องถือโทรศัพท์ฟังเบียร์เลย
อุ้ยตาย
ขนาดนั้นเป็น KFC ขนาดนั้นเลย
ครับ ครับครับนะฮะผมถามท่านนิดนึงครับแล้วท่านไปจับมือกันได้ยังไงครับกับสี่รูปอ่ะขึ้นรูปมานะฮะอย่างพระอุเทนหรือหลวงพ่อเล็กเนี่ยหลวงพี่เล็กเนี่ย
พระมหาอุเทนนะคะเรียกท่าน
เนี่ยนะฮะ พระมหาอุเทน
ท่านจะว่าพี่หนุ่มอีกนะ
ไม่ได้ต้องเรียกครบ
คือ
แพรรี่ท่านมหาอุเทนเนี่ยพูดถึงแพรรี่อยู่นะ
เทนท่านไม่ใช่ย่อยนะพระมหาอุเทนเนี่ยเห็นแบบจีบปากจีบคอหนูบอกก่อนเลยหนูเคยโดนด่ามาแล้วตั้งแต่สมัยเป็นพระนน
อุ้ยตาย เหรอฮะ
ว่าหนูเป็นกาเป็นแรงอะไรนน
จริงหรือเปล่า
จริง
กายอย่างเดียวหรือการมีอะไรตามตอนท้ายไหม
ไม่ว่าหนูแบบเวลาพูดอะไรชอบแบบเหยียดเรื่องสีไม่เหยียดสีผิวก็เหยียดหน้าตานะพระมหาอุเทนเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่อัน
อืม
นี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เสียงของพระอาจารย์เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงของแพรรี่เหรอเสียง
นั่นหนูก็เลยอยากให้เรียกท่านให้เต็มๆหน่อยว่าท่านชื่อพระมหาอุเทนเพราะว่าท่านก็เป็นปริญญาเก้าเหมือนกันเป็นนาคหลวงด้วย
อ๋อ ครับนะอ๋อโอเคแล้วไปเจอรู้จักกันได้ไงกับพระมหาอุเทนแล้วก็ทางฝั่งของพระอาจารย์เล็ก
อาตมาคิดว่าไม่ได้มามีส่วน รู้จักกันแล้วก็ทำแบบเดียวทำร่วมกันหรอกเพียงแต่ว่าต่างคนต่างทำแล้วก็มันก็มาตรงกันตรงที่ว่าเรื่องประเด็นที่เราเห็นร่วมกันบางเรื่อง ที่พระอาจารย์มหาอุเทนก็พูดดีเพราะว่าบางเรื่องอาตมาก็ไม่กล้าพูดขนาดนั้นนะไม่กล้าเตือนเขาขนาดนั้นเพียงแค่ชี้แจงในเรื่องอรรถเรื่องธรรมเรื่องการสอนในพระไตรปิฎกผิดยังไงก็พูดไปอย่างนั้น
ครับ
แต่พระอาจารย์มหาอุเทนออกมาในช่วงไม่กี่วันนี้นะทำให้เกิดกระแสซึ่งท่านก็ไล่ยาวนะสี่ช่วงด้วยกัน
อ่า
ซึ่งอันนั้นแหละทำให้เกิดเป็นประเด็นที่คิดว่ามีวันนี้นะจริงๆอาตมาคิดว่าท่านน่าจะมา
ครับ
จึงได้ตอบรับว่าจะมานะก็
ก็เป็นสี่อรหันต์
เสียดายใช่
เนี่ยใช่ด้วย นี่สี่อรหันต์นะ